เดี๋ยวก่อนที่ทุกคนจะไปฟังภาคไทยให้ผม ผมแค่อยากให้ทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมตั้งใจทำให้ทุกคนฟังมากเลย และผมมีทีมงานที่คอยพากย์เสียงให้ด้วยนะครับ
ถึงแม้ทีมงานผมจะพากย์กากก็ตามนะ
การตัดสินใจนี้มันยากสำหรับฉัน ฉันทำให้เขามีข้อสงสัยซึ่งจะส่งผลต่อความคิดของเขาต่อไป เรามีเวลาไม่มาก โซฟี่ พีเซซีซีอยู่ไหน พวกเขาไม่ได้มา หยุด คุณกำลังจะไปไหน ราวกับว่ามุมมองของคุณต่อโลกนี้ เพื่อนของคุณและสิ่งอื่นทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
ร็อกเกอร์
เปเป้หยุดมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
กองทัพของเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เราต้องโทรหาโยนาธานที่นี่แน่นอน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาละโซฟี่ทำทุกอย่างเร็วๆนะ อย่างน้อยก็สิ่งที่จำเป็น
เราอาจจะชอบใจมันบ้าง
เขาไม่ได้นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยเราต้องโจมตีก่อนที่เขาจะซ่อมชุดของเขา
เราควรจะปิดมันตรงนี้ด้วย เราคงทำไม่ได้หรอก
เขาได้รับความเสียหายแต่ฉันคิดว่าเขาสามารถคิดแผนขึ้นมาได้
หยุดแล้วนะเป้คุณกำลังจะไปไหน ฉันจะช่วยเซฟี่
มีสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เราพยายามอย่างหนักเพื่อให้คุณเป็นทหารของเราไม่ใช่ให้คุณไปตายตอนนี้
เป็นทหารเหรอคุณกำลังพูดเรื่องอะไร
เราให้โอกาสคุณแล้วดังนั้นอย่าลืมเสียสติไปหรอก
ฉันเป็นทหารแบบไหนกันล่ะถ้าปกป้องใครไม่ได้ มันคือหน้าที่ของฉัน
คุณกำลังจ้องมองอะไรอยู่ไปซ่อมเสามันสิ อย่าพยายามเลย ฉันไม่ใช่แมลงตัวเล็กอีกต่อไป
อย่างน้อยก็ช้าลงหน่อย
ฉันสามารถทำร้ายพวกคุณได้เป็นฝูงเลย สวัสดีทหารทุกท่าน
ใช่ ตอนนี้เราพบเขาแล้ว ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว ยินดีต้อนรับกลับมานะ กาโร่